พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับหลังจากที่คณะของท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีการนำทีมรัฐมนตรีและแม่ทัพมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดสุรินทร์ไปติดตามสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันศุกร์นั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สวมเครื่องแบบอส.ชื่อเต็มก็คือกองอาสารักษาดินแดนประดับยศนายกองใหญ่เทียบเท่าพลเอกทีเดียวครับซึ่งเป็นยศของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแหละครับในฐานะผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกระทรวงมหาดไทยอย่างสง่างามสะท้อนภาพผู้นำที่พร้อมลงมือจริงโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศชัดเจนแล้วครับว่าเงินเยียวยาจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้นต้องถึงมือชาวบ้านไม่ใช่เพียงคำสัญญาเท่านั้นแต่คือการรับประกันจากนายกรัฐมนตรีที่พูดไปว่าบ่ต้องห่วงนะยืนยันเงินเยียวยาถึงมือประชาชนทุกคนแน่นอนขอให้มั่นใจความมั่นคงเศรษฐกิจจะดีขึ้นนี่คือคำยืนยันการรับประกันจากท่านนายกรัฐมนตรีและนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังบอกอีกว่าพร้อมยืนอยู่ท่ามกลางทหารและประชาชนและตัวท่านเองไม่ใช่ในฐานะผู้บังคับบัญชาแต่คือผู้ร่วมทุกข์และร่วมสู้ไปด้วยกันซึ่งการลงพื้นที่ที่กองพันทหารราบที่ 21ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ไปเยี่ยมกำลังพลและก็ไปนั่งล้อมวงทานข้าวมื้อเที่ยงตักกับข้าวทานข้าวพูดคุยกันแบบเป็นกันเองเลยทีเดียวครับและพร้อมทั้งยังให้กำลังใจทหารกันด้วยพ่อแม่พี่น้องครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังพูดคุยพบปะรับฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนโดยย้ำชัดเจนเลยนะครับว่ารัฐบาลจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติพร้อมทั้งส่งต่อความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกอีกนะครับว่าแม้งานที่กรุงเทพมหานครจะเยอะแยะมากมายแต่ว่าใจของท่านอยู่ที่นี่เพราะห่วงพ่อแม่พี่น้องและดีใจที่ได้มาเจอกับพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลเองก็พร้อมที่จะมาทำงานแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านและไม่ต้องห่วงแผ่นดินไทยเราพร้อมจะปกป้องอยู่แล้วซึ่งเมื่อวานนี้นั้นนายกรัฐมนตรีได้มีการลงพื้นที่ปฏิบัติราชการที่จังหวัดบุรีรัมย์และครับโดยไปติดตามการช่วยเหลือและพบปะประชาชนที่ได้รับผลกระทบชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละครับที่เทศบาลตำบลตลาดนิคมปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ท่ามกลางพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับและก็เรียกได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้เป็นขวัญใจชาวบ้านกันเลยทีเดียวครับติดดินเข้าถึงง่ายครับพี่น้องเพราะว่าหลังจากท่านลงจากเวทีก็มีแต่คนอยากจะถ่ายรูปถ่ายภาพและเซลฟี่กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับพี่น้องครับ และเมื่อวานนี้เช่นกันคณะ IoT ผู้สังเกตการชั่วคราว3ประเทศก็มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีกันด้วยเพื่อรับทราบข้อเท็จจริงปัญหาในพื้นที่ตามบันทึกข้อตกลงจากผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ไทยกัมพูชานั่นเองครับ